คนไทยไหม คนไทยไหมครับ
กัมพูชา
ดับก่อนดับรถพูดไทยได้ไหม
พูดได้นิดหน่อย
ขอดูพาสปอร์ตหน่อย
มันอยู่ห้องนะพี่ ผมไปตลาด
รถแบบนี้มันใช้บนถนนหลวงไม่ได้นะ เนี่ย
เข้าใจ
เข้าใจไหม
พูดไม่ได้
พูดได้ไหมฟังเข้าใจฟังที่ผมพูดเข้าใจไหม
อืมเข้าใจนิดน้อยนะครับ
รถแบบนี้ใช้บนถนนหลวงไม่ได้ แต่พอจับคนไม่ใช่ไทยไม่ใช่คนไทยคุยคุยเข้าใจยากเพราะว่าแบบ ไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้เข้าใจกันเลย ใช้ไม่ได้ เนี่ยเนี่ย
ไม่ได้นะ
ใช่ ถ้าไปใช้แบบนู้นนู่นคันดำต้องมีป้ายทะเบียน
ใช่ป้ายทะเบียน